สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันครับหลังเกมในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับคู่ในกลุ่ม F นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งทีมชาติไทยของเรานะครับเอาชนะคีร์กีซสถานไปได้ด้วยสกอร์2-0นะครับโดยได้ประตูจากสุภชัยใจเด็ดยิงทั้ง2ประตูเลยนะครับทำให้ไทยเนี่ยถือว่าประเดิม3แต้มอย่างสวยงามเลยในเกมแรกของศึกเอเชียนคัพ 2023 นะครับในส่วนของรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งทีมชาติไทยมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมคนหลัง4คนมีพรรษาเหมวิบูลย์จับคู่เอเลสดอเลาะแบ็กซ้ายธีรทรบุญมาทันแบ็กขวานิโคลัสมิเกลสันกองกลาง3คนมีวีรเทพป้อมพันธ์จับคู่พีรดลฉ่ำรัศมีกองกลางตัวรุกสุภโชคสารชาติปีกซ้ายบดินทร์ผาลาปีกขวาสุพนัทเหมือนตาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าสุภชัยใจเด็ดนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็นเกมแรกนะครับของทีมไทยในยุคของมาซาทาดะอิชิอิในการลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการนะครับสิ่งที่เซอร์ไพรส์ในการจัดตัววันนี้เนี่ยก็จะเป็นคู่กลางนะครับที่เลือก drop สารัชอยู่เย็นที่เป็นตัวหลักมาโดยตลอดนะครับสำหรับทีมชาติไทยในยุคหลังๆแล้วก็คู่ขาอย่างกฤษดาก็ถือว่าโดน drop ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงพิธิวัฒน์เนี่ยก็ไม่ได้ติดมาในทีมชุดนี้ด้วยก็เลยเป็นกองกลางที่ค่อนข้างมิติใหม่เลยนะครับเป็นการออกสตาร์ทของวีระเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีที่ถือว่าฟอร์มแรงกับบุรีรัมย์แล้วก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นทีเด็ดในยุคของมาซาทาดะอิชิอิตอนร่วมงานกันตั้งแต่สมุทรปราการลงมาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับก็เป็นกลางคู่นี้ไปนะครับในการออกสตาร์ทแล้วก็ทั้งตำแหน่งตัวรุกข้างบนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านบดินทร์ผาลาได้ออกสตาร์ทตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่มาโน่โพกิ้งมาเนี่ยบดินทร์ก็จองสัมปทานทางฝั่งนี้มาต่อเนื่องถึงยุคอิชิอิเลยนะครับก็ยังคงเชื่อใจอยู่ตอนแรกเนี่ยหลายๆสำนักก็คาดว่าเจริญศักดิ์วงกรอาจจะได้ลงนะครับแต่กลายเป็นว่าทางอิชิอิก็ยังเชื่อใจเป็นบดินทร์ผาลานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไปตามคาดจากที่หลายๆสื่อคาดการณ์กันเอาไว้เลยนะครับส่วนระหว่างคีร์กีซสถานนะครับมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูอีซานโทโคตาเยฟคนหลัง4คนมีไอซ่าอักมาตอฟจับคู่ทามิลานโคซูบาเยฟแบ็กซ้ายเบกซาซากินบาเยฟแบ็กขวาเคราซิกาเบกอูลูกองกลาง2คนมีบักติยาดีโชเบคอฟจับคู่โอดิลซอนอับดุลรักมานอฟปีกซ้ายกูซิกิตอาลีคูลอฟปีกขวาคายเมิร์กส่วนศูนย์หน้าตัวเป้า2คนเป็นคิมิเมิร์กจับคู่โจเอลโคโจนะครับก็ถ้าวัดจากเกมเป็นทางการนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะโอมานมา1-0นะครับก็เปลี่ยนเกม11เปลี่ยน11ตัวจริงจากเกมวันนั้นเนี่ยมา3คนนะครับพร้อมกับปรับระบบด้วยจาก 4-3-3 ในวันนั้นเป็น 4-4-2 ในวันนี้นะครับโดยมีเซอร์ไพรส์ในการที่ถือว่า drop ตัวหลักไป2คนนะครับก็คือกองกลางเบอร์21มูซาเบคอฟนะครับแล้วก็กองหน้าเบอร์9บาเตียกานอฟนะครับเป็นตัวสำรองทั้งคู่เลยก็ถือว่าเป็นจุดที่เซอร์ไพรส์ไปตรงนี้นะครับแล้วก็ถือว่าโคโจ้ที่อุ่นเครื่องดีนะครับยิงนัดล่าสุดกับการชนะเวียดนามมา2-1เนี่ยก็ได้รางวัลในการออกสตาร์ทเกมนี้ต่อเนื่องเลยนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้กองหน้าเบอร์9เนี่ยโดน drop เพราะคนนี้นะครับส่วนกองกลางเนี่ยก็ไม่เข้าใจเหตุผลของเขาเหมือนกันนะครับโดยในวันนี้เนี่ยนอกจากกองกลาง2คนที่โดน drop แล้วก็จะมีอีกหนึ่งจุดสนใจในมานั่งสำรองพวกเขาเนี่ยก็คือมี เด็กฝึกจากกาลาตาสรายนะครับเบอร์ 19 ชื่ออัลมัสเบคอฟนะครับก็เป็นตัวสำรองด้วยเช่นกันนะครับจากที่หลายๆคนคาดว่าก็น่าจะเป็นลุ้นตัวจริงได้นะครับแต่ก็มานั่งสำรองเนี่ยค่อนข้างทีเด็ดมากกว่าในตัวจริงเลยนะครับคีร์กีซสถานในวันนี้เกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทางทีมชาติไทยเนี่ยเข้าสู่เกมได้เร็วกว่านะครับในช่วงประมาณ 25 นาทีแรกของเกมเนี่ยไทยถือว่าดีกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับในแง่ของการครองบอลแล้วก็เวลาที่ไทยเป็นฝ่ายรับเนี่ยก็ขึ้นไปบีบแดนบนได้ดีนะครับคีร์กีซสถานในช่วงต้นเกมเนี่ยถือว่าเข้าสู่เกมได้ช้าแล้วก็มักจะโดนไทยเนี่ยเพรสแล้วก็เสียบอลไปบ่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะแปลกเลยนะครับเวลาไทยมาเนี่ยปกติจะเล่นเข้าสู่เกมได้ช้านะครับแต่วันนี้เนี่ยถือว่ามาทำได้ดีตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับแล้วก็โอกาสที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆเนี่ยไทยก็มีโอกาสทองเนี่ย2ครั้งเลยนะครับเริ่มกันตั้งแต่นาทีที่14มิโกซันนะครับมีโอกาสได้เปิดให้กับทางสุภโชคนะครับได้ยิงแต่บอลเนี่ยก็ไปชนเสาแบบน่าเสียดายนะครับแต่ก็ยังดีที่บอลเข้าทางสุภชัยใจเด็ดนะครับก็ซ้ำเข้าไปได้เข้าประตูด้วยนะครับแต่ก็โดนจับล้ำหน้าไปนะครับดู VAR ย้อนหลังก็ค่อนข้างชัดเจนสุภชัยใจเด็ดล้ำอยู่ประมาณ1ช่วงตัวนะครับก็เลยอดได้ตรงนี้ไปแล้วก็โอกาสทองครั้งที่2นะครับมาในนาทีที่21เป็นจังหวะที่บอลไทยเล่นกันชิ่งเร็วนะครับจังหวะเดียวบดินทร์จ่ายมาสุภโชคแล้วก็สุภโชคแทงให้สุพนัทนะครับหลุดมายิงจากทางฝั่งขวานะครับก็บอลชนคานไปอีกครั้งแบบน่าเสียดายนะครับ1เสา1คานไปในช่วงเวลา20นาทีแรกของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ถือว่าทางไทยเนี่ยก็มาปลดล็อกลูกแรกได้นะครับในนาทีที่26เป็นจากจังหวะที่บดินทร์ผาลานะครับบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับก่อนที่บดินทร์เนี่ยจะล็อกเข้าขวาแล้วยิงโทโคตาเยฟนะครับผู้รักษาประตูถือว่าปัดได้แต่บอลก็ไปเข้าทางสุภชัยใจเด็ดนะครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ซ้ำเข้าไปทำให้ไทยเนี่ยออกนำในวันนี้ได้สำเร็จนะครับ1-0แล้วก็รูปเกมเนี่ยต้องบอกว่าไทยเนี่ยดีกว่ามากเลยนะครับแต่ก็หลังจากนำ1-0ไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางคีร์กีซสถานเนี่ยก็เหมือนตื่นนะครับแล้วก็กลับสู่เกมได้แบบช้าๆนะครับเริ่มที่จะเป็นฝ่ายครองบอลได้ดีมากขึ้นแล้วก็เกมแดนกลางของไทยเนี่ยก็เริ่มที่จะแกะไม่ออกนะครับจนมาถึงข้างหลังบ้านเนี่ยก็เริ่มที่จะต่อบอลกันไม่ค่อยขึ้นนะครับก็คีร์กีซสถานเนี่ยต่อบอลได้จริงนะครับแต่กว่าจะมีโอกาสยิงเข้ากรอบครั้งแรกในเกมเนี่ยก็ปาเข้าไปนาทีที่36เลยนะครับเป็นจังหวะที่ซีกาเบกอูลูนะครับแบ็คขวาเนี่ยเติมขึ้นมาแล้วก็ยิงนะครับแต่ก็เบาเข้ามือปฏิวัติคำใหม่นะครับแล้วก็จะมามีลุ้นอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นช่วงทดเวลานะครับเตะมุมคีร์กีซสถานเนี่ย ฮักมาตอฟนะครับเติมมาได้โขกแต่ก็ยังเบาเข้ามือปฏิวัติคำใหม่นะครับแล้วก็จากจังหวะต่อเนื่องตรงนี้เนี่ยไทยมีลุ้นที่จะหนีเป็น2-0ด้วยนะครับเป็นจังหวะปฏิวัติคำใหม่เตะบอลยาวขึ้นไปถึงสุพนัทเหมือนตานะครับคราวนี้หลุดมาทางฝั่งซ้ายแต่ยิงเนี่ยกระดกออกไปเรียกได้ว่าออกไปแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยควรใส่สกอร์เป็น2-0มากๆแต่ก็จบเกมพอหมดจังหวะนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมในครึ่งแรกนะครับเป็นว่าไทยเนี่ยนำอยู่ที่สกอร์1-0นะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นทีมชาติไทยเนี่ยถ้าภาพรวมเนี่ยแง่การครองบอลเนี่ยพอมารวมๆกับท้ายครึ่งแล้วเนี่ยเป็นไทยที่ครองบอลน้อยกว่านะครับแต่ประสิทธิภาพในต่างๆเนี่ยดูไทยทำได้ค่อนข้างดีกว่าพอสมควรเลยนะครับแล้วก็คีร์กีซสถานเนี่ยต้องบอกว่าปีกสองข้างเนี่ยก็จะเป็น เกมที่เขาดูจะขึ้นบอลไม่ได้มากเท่าไหร่นักนะครับตรงกลางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยนอกจากปีกสองข้างเนี่ยที่ดูจะขึ้นได้เนี่ยก็จะมีแบ็คเนี่ยที่ดูจะโอเคหน่อยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งขวาเนี่ยซีกาเบกอูลูเนี่ยดูจะเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับขอเสริมอีกนิดนึงตรงปีกเนี่ยก็คือทางปีกขวาเนี่ยก็จะหุบเข้าในนะครับตัวที่ชื่อเคิร์กเนี่ยก็จะทำให้ตัวแบ็คขวาเนี่ยเติมขึ้นมาแล้วก็สร้างสรรค์เกมได้มากกว่าเพื่อนเลยนี่ก็เป็นอีกจุดที่ทำให้แบ็คขวาเขาค่อนข้างที่จะดูเด่นกว่าคนอื่นในสนามของคีร์กีซสถานเลยนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยอันตรายอะไรเท่าไหร่มากนักนะครับส่วนไทยเนี่ยนำอยู่ลูกนึงก็ใช่ว่าจะไว้วางใจอะไรได้นะครับเพราะว่ากองหลังเนี่ยก็เหมือนจะมีความผิดพลาดที่เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับจากทั้งพรรษาแล้วก็เอเลียสที่พยายามจะบิวอัพขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่พลาดถึงการเสียประตูไปในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเป็นว่าจบครึ่งแรกไปนะครับไทยนำคีร์กีซสถานอยู่ที่สกอร์1-0ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลักษณะเกมเนี่ยก็มีความคล้ายครึ่งเวลาแรกเหมือนกันนะครับตรงที่คีร์กีซสถานเนี่ยเริ่มมาก็ดูจะเข้าสู่เกมได้ช้าเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็เป็นไทยเนี่ยที่ดูจะโอกาสมาได้เรื่อยๆนะครับโดยเปิดมาเนี่ยมีโอกาสตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับธีราทรวางมาสุพนัทได้ยิงนะครับโทโคตาเยฟเนี่ยก็ได้เซฟที่2ในเกมไปแล้วก็สุดท้ายผ่านมาอีก3นาทีเนี่ยไทยก็มาฉีกหนีเป็น2-0ได้สำเร็จนะครับเป็นจังหวะที่มิเกลสันนะครับถือว่าเก็บบอลจากฝั่งขวาได้เป็นจังหวะที่ธีราทรเนี่ยเปิดล้นมานะครับพอมิเกลสันเก็บได้ก็เปิดกลับเข้าไปอีกทีนะครับบอลเนี่ยไปโดนหลังของทางโคซูบาเยฟนะครับกลายเป็นว่าเข้าทางสุภชัยใจเด็ดนะครับที่ยืนถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วนะครับซ้ำลูกนี้เข้าไปก็เป็น2-0แล้วก็ทำให้ไทยเนี่ยค่อนข้างคลายความกดดันไปได้พอสมควรเลยนะครับส่วนทางคีร์กีซสถานเนี่ยก็ลักษณะเหมือนเดิมนะครับเหมือนกลับมาตื่นอีกครั้งหนึ่งก็คราวนี้ค่อนข้างงานหนักกว่าเดิมแล้วนะครับจากลูก 1-0 เนี่ยก็ถือว่าค่อยๆกลับมาครองบอลได้เหมือนเดิมนะครับโดยโอกาสที่อันตรายมากที่สุดในช่วงครึ่งหลังที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีโคโจได้ยิงนะครับบอลเนี่ยหลุดข้ามคานออกไปเฉยเลยนะครับจังหวะตรงนี้เป็นโอกาสที่น่ากลัวที่สุดแล้วแล้วก็ถือว่าเกมหลังจากนั้นนะครับทั้ง2ทีมก็มีการแก้เกมส่วนโดยทางฝั่งไทยเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนเพื่อพละกำลังซะส่วนใหญ่นะครับตำแหน่งต่อตำแหน่งส่วนคีร์กีซสถานเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนผู้เล่นปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับเป็นหลัง3บ้าง4บ้างตามรูปเกมไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ช่วยยกระดับอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็มิหนำซ้ำนะครับช่วงท้ายเนี่ยทางด้านของไทยเนี่ยมีโอกาสจะได้ลูก3เพิ่มเรื่อยๆนะครับน่าเสียดายที่สุดคือช่วงทดเวลาที่เจริญศักดิ์เปิดไปแล้วก็โดนทางด้านกองหลังของทางคีร์กีซสถานเนี่ยเคลียร์ออกไปนะครับลูกนั้นน่าเสียดายสุดๆเลยธีรศักดิ์เนี่ยรอชาร์จอยู่ละแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมในเกมวันนี้นะครับเป็นว่าไทยจบเกมด้วยการชนะคีร์กีซสถานด้วยสกอร์2-0สรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจากจบเกมวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างเกินคาดเลยสำหรับทางทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าปกติเวลาไทยออกสตาร์ทในรายการเมเจอร์ไหนๆก็ตามมักจะเกมแรกเนี่ยผลงานไม่ค่อยดีนักหรือว่าไม่ perfect อะไรต่างๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกินคาดแล้วก็เหนือความคาดหมายไปพอสมควรเลยนะครับอิชิอิถือว่าลบคำสบประมาทตรงนี้ไปได้พอสมควรเลยแล้วก็มาพูดถึงทางฝั่งคีร์กีซสถานกันก่อนนะครับก็เป็นวันที่พวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็เล่นได้ไม่ดีเลยนะครับโดยโค้ชทาโกวิชเนี่ยก็ถือว่าเก้าอี้ร้อนพอสมควรแล้วนะครับเจอทีมจากอาเซียนช่วงหลังเนี่ยก็ค่อนข้างอาการหนักเลยนะครับก็อุ่นเครื่องกับพม่าก็ได้แค่เสมอนะครับ คัดบอลโลกกับมาเลเซียนะก็ไปแพ้มานะครับมีอุ่นเครื่องกับเวียดนามล่าสุดเนี่ยดูจะโอเคหน่อยที่ชนะมาได้แต่สุดท้ายเนี่ยมาพอเป็นเกมเมเจอร์อย่างวันนี้เนี่ยก็แพ้ไทยไปอีกแล้วนะครับก็นี่แหละครับเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับแล้วเกมหน้าเนี่ยเขาจะต้องเจอกับซาอุดีอาระเบียนะครับแล้วก็จบด้วยโอมานก็เรียกได้ว่าโอกาสเข้ารอบของเขาเนี่ยดูจะค่อนข้างงานหนักเลยนะครับแต่ก็อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้สำหรับพวกเขาอยู่นะครับก็ไปว่ากันต่อไปในเกมหน้าส่วนสำหรับทางฝั่งทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็เรามาเจาะกันในรายละเอียด11คนกันดีกว่าว่าวันนี้แต่ละคนฟอร์มเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับปฏิวัติคำไหมคนแรกก็ถือว่าเป็นวันที่เขาเนี่ยค่อนข้างสอบผ่านเลยนะครับกับการออกสตาร์ทรายการเมเจอร์ใหญ่ครั้งแรกของเขาก็ถือว่าวันนี้เนี่ยในแง่ของลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าไม่มีลูกหวือหวาให้เห็นแล้วก็การออกบอลที่เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันที่ถือว่าประเดิมได้สวยเลยสำหรับปฏิวัติคำไหมนะครับก็สอบผ่านแล้วก็หวังว่าเกมต่อๆไปจะรักษาสภาพผลงานแบบนี้ให้ได้ต่อไปนะครับก็จะเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยที่ถือว่าขึ้นมาแทนที่ตรงฉัตรชัยหรือว่าศิวรักษ์อะไรต่างๆแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาพูดถึงในแนวรับกันบ้างนะครับแผงหลัง4คนถือว่าใน part เกมรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็มีความเสียวอยู่ในหลายๆจังหวะที่ต้องบิวอัพนะครับโดยคู่พรรษากับเอเลียสเนี่ยลูกกลางอากาศถือว่าเก็บนะครับแต่ในจังหวะบิวอัพอย่างที่บอกไปนะครับก็มีจังหวะพลาดให้เห็นอย่างน้อยคนละครั้งนะครับที่เกือบนำไปสู่การเสียประตูแต่ก็ต้องบอกว่าในภาพรวมเกมรับวันนี้เนี่ยก็เจอคีร์กีซสถานที่หมัดเกมรุกเนี่ยยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับก็เลยถือว่ามีโชคมาเกี่ยวข้องเล็กน้อยนะครับในการที่ไม่เสียประตูวันนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่โอเคไปนะครับส่วนทางแบ็กสองข้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าจุดเด่นก็คือเกมรุกนะครับได้บอลเปิดครอสขึ้นไปเติมจากด้านข้างเนี่ยเป็นตัว support ได้ดีทั้งสองข้างเลยนะครับ ธีราทรเนี่ยเปิดไปก็อย่างที่เรารู้กันว่าลุ้นได้เสียตลอดนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยทำได้นะครับมิเกลสันก็เช่นกันนะครับกล้าเลี้ยงกล้าลุยนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการได้ประตูด้วยนะครับที่เปิดเข้าไปแล้วโดนหลังของทางกองหลังคีร์กีซสถานเนี่ยก็นี่แหละครับเป็นจังหวะที่ถือว่าค่อนข้าง perfect เลยนะครับมีแบ็คที่ตะลุยได้2ข้างแบบนี้แต่ก็จุดข้อเสียเนี่ยก็จะมีการเล่นเกมรับนะครับทั้งสองข้างเลยก็เสียเหลืองกันไปคนละใบนะครับก็ตรงจุดนี้เนี่ยก็ถ้าเราสมมติเข้ารอบลึกๆมาเนี่ยเราควรจะคำนึงตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่างเอเชียนคัพหนที่แล้วเนี่ยกองหลังของเราก็โดนใบเหลืองสะสมไปเกมละคนเกมละคนนะครับแล้วเกมกับจีนเนี่ยกองหลังเราก็แทบจะไม่เหลือคนให้ใช้แล้วนะครับตรงจุดนี้ก็เราก็น่าจะคำนึงไว้ด้วยนะครับว่าควรจะเล่นแล้วก็เซฟใบเหลืองให้มากขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ด้วยระดับที่สูงก็ดูเป็นเกมๆไปก็ดีที่สุดนะครับส่วนมากันที่ part เกมแดนกลางกันบ้างนะครับวันนี้เนี่ยก็เป็น all new midfield นะครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆวันนี้วีรเทพคู่พีระดลนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าพูดเป็นถึงเกมวันนี้เนี่ยภาพรวมคนที่เด่นเนี่ย อันดับ1ในสนาม1ใน3เนี่ยก็ต้องมีชื่อของวีรเทพป้อมพันธ์อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยถือว่ารับบทหนักเลยนะครับแดนกลางเนี่ยหลายๆจังหวะก็เล่นได้สวยมากๆเลยนะครับมีการ turn จังหวะอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่า skill ฟุตซอลเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเห็นได้ชัดเอามาประยุกต์ในสนามใหญ่แบบนี้นะครับก็เป็นคนที่ถือว่าตอบแทนความไว้วางใจของอิชิอิได้ดีเลยนะครับกับการที่ drop สารัชไปก็ตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะเรียกความมั่นใจให้เจ้าตัวน่าจะได้ดีเลยนะครับวันนี้ไม่ใช่พีระดลวีระเทพนะครับก็ถือว่าผมค่อนข้างชอบเลยเป็น1ใน3ผู้เล่นของทีมชาติไทยที่เล่นได้ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับส่วนทางพีระดลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีในช่วงต้นเกมนะครับมีความไฮบริดทำให้เกมแดนกลางของทีมชาติไทยเนี่ยไม่ช้านะครับถ้าเป็นสารัชเนี่ยในช่วงหลังๆมาก็ฟอร์มสารัชก็ดูจะมีความล้าของร่างกายก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยดูสภาพดูฟอร์มตกไปนะครับแล้วก็เกมในแดนกลางไทยเนี่ยดูจะขับเคลื่อนได้ช้านะครับหรือวันที่อย่างญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นเกมไทยเนี่ยก็ดูจะเคลื่อนบอลไปข้างหน้าได้ช้านะครับแต่พอเป็นกลางคู่วันนี้นะครับวีระเทพกับพีระดลเนี่ยดูจะค่อนข้างสนุกเลยนะครับเกมเนี่ยไปสวิงไปสวิงมาค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าพอพีระดลหลังจากนำ1-0ไปแล้วเนี่ยก็เกมดูจะเอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับตรงทางฝั่งนั้นเลยบวกกับมิเกลสันด้วยนะครับที่เติมเกมรุกสนุกก็เลยครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนสารัชลงมาก็ดูจะทำให้เกมแดนกลางเนี่ยดูจะโอเคมากขึ้นแต่ก็ดีขึ้นนิดเดียวนะครับเพราะว่าคีร์กิสถานเนี่ยก็ครองบอลเป็นส่วนใหญ่อยู่ก็เลยโอเคไปนะครับพีระดลวันนี้อาจจะยังดูไม่เด่นเท่าไหร่ก็สลับกันคนละครึ่งกับสารัชไปวันนี้ก็เกมหน้าเนี่ยเบียดกันสนุกนะครับตำแหน่งตรงนี้นะก็มาลุ้นกันว่าอิชิอิจะใช้ใครต่อนะครับแต่วีระเทพเนี่ยคือที่1เลยนะครับแดนกลางวันนี้ ส่วนในเกมรุกกันบ้างนะครับก็มาไล่กันจากปีกซ้ายก่อนนะครับบดินทร์ผาลาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าจะมีเสียงวิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับว่าทำไมต้องเป็นบดินทร์ผาลาลงตลอดตั้งแต่ยุคมาโน่โพกิ้งมานะครับก็วันนี้เขาก็ถือว่าตอบแทนความมั่นใจของทางอิชิอิในการให้ออกสตาร์ตตัวจริงอีกคนหนึ่งนะครับโดยเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในส่วนสำคัญในการได้ประตูขึ้นนำของไทยไปนะครับเลี้ยงมาแล้วก็ยิงเข้าไปแต่ก็ถือว่าน่าเสียดายที่เขาไม่เป็นประตูในวันนี้นะครับแต่ในแง่ของภาพรวมเกมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าการสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ย ก็สอบผ่านนะครับสำหรับทางบดินทร์ผาลาก็เป็นหมากที่อิชิอิถือว่าจัดมาได้ถูกต้องในเกมวันนี้นะครับเกมปีกสองข้างของไทยเนี่ยก็ค่อนข้างสมดุลด้วยนะครับกับสุพนัทที่จะไปพูดในต่อๆไปนะครับส่วนรายต่อมานะครับมาพูดกันถึงสุภโชคสารชาติกันก่อนนะครับวันนี้รับบทเป็นกองกลางตัวรุกก็ในจังหวะเกมรุกเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบกองกลางตัวรุกเลยนะครับแทนในตำแหน่งของชนาธิปเล่นเป็นตัวฟรีเลยก็อาจจะดูไม่ใช่เป็นคนที่มีบทบาทเด่นอะไรมากในวันนี้นะครับเนื่องจากช่วงหลังเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นด้านข้างซะมากกว่านะครับแต่ก็ถือว่าในการบทบาทเล่นการเชื่อมตรงกลางเนี่ยค่อนข้างทำได้โอเคนะครับสำหรับมุมมองของผมก็อาจจะไม่ได้เด่นแต่ก็ถือว่าตามมาตรฐานของสุภโชคในเกมวันนี้นะครับก็โอเคอยู่ไม่ได้เสียหายอะไรมากในวันนี้นะครับกับการเล่นตรงนี้ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยสุพนัทเหมือนตาก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าทำให้เกมตรงปีกของไทยเนี่ยค่อนข้างสมดุลกับบดินทร์ผาลานะครับวันนี้เนี่ยก็จากโอกาสที่มี3ครั้งของเขาเนี่ย ควรจะเป็นได้อย่างน้อย1ประตูนะครับน่าเสียดายที่วันนี้เนี่ยไม่คมแล้วก็ถ้าเข้าหมดเนี่ยเป็นแฮตทริกไปเลยนะครับวันนี้เนี่ยของสุพนัทเหมือนตาก็น่าเสียดายไปวันนี้ ก็ถือว่าทำได้ดีทุกอย่างแล้วนะครับในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็การกระชากลากเลื้อยเวลาไทยถือว่าตัดได้แล้วก็มาเป็นเกมรุกนะครับตรงจุดนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยแต่ก็เกมหน้าๆเนี่ยควรจะคมกว่านี้นะครับสำหรับทางสุพนัทเพราะว่าถ้าเกมที่มันต้องวัดกับทีมที่ระดับสูงกว่านี้เนี่ยการได้ประตูแบบ ควรจะจังหวะที่เป็นประตูเนี่ยก็สำคัญมากๆนะครับอาจจะมีผลต่อการตัดสินเกมได้เลยวันนี้ก็เอาเป็นบทเรียนของเจ้าตัวไปแล้วกันนะครับส่วนทางฝั่งกองหน้าตัวเป้านะครับสุภชัยใจเด็ดก็เป็นคนที่เด่นที่สุดในสนามวันนี้เหมือนกันนะครับด้วยการมี2ประตูแล้วก็อิชิอิเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีคู่มือในการใช้ อาร์มสุภชัยใจเด็ดจริงๆนะครับเพราะว่า สุภชัยเนี่ยอยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดจริงๆนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแผนที่เตรียมมาด้วยของอิชิอินะครับกับการเห็นผู้รักษาประตูที่ดูจะรับแล้วปัดกระชอกอะไรแบบนี้นะครับก็เลยสั่งให้บดินทร์เนี่ยลองยิงไกลอย่างนี้ดูนะครับถ้ามีโอกาสรวมไปถึงคนอื่นด้วยนะครับก็มีจังหวะแบบนี้จริงๆนะครับแล้วสุภชัยเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาอยู่แล้วนะครับในกรอบเนี่ยก็ยิงได้2ประตูเลยนะครับจากลักษณะเกมวันนี้เนี่ยก็ถือว่าแผนของอิชิได้ผลนะครับก็เป็นจุดที่โอเควันนี้ดูการวางหมากอะไรเนี่ยดูเข้าท่านะครับแล้วก็บอลดูเป็นระบบระเบียบอะไรมากขึ้นเลยนะครับก็ถ้าให้เลือกคนอื่นๆนะครับที่ถือว่าโดดเด่นในสนามวันนี้เนี่ยนอกจากทางวีระเทพเนี่ยผมให้สุภชัยนะครับเป็น Man of the Match ด้วยผลงานจากในสนามที่เป็นรูปธรรมโดยการมี2ประตูนะครับก็ถือว่าตรงนี้เป็นจุดที่เด่นที่สุดไปนะครับส่วนในแง่ part ตัวสำรองกันบ้างนะครับวันนี้ก็มีจุดแรกก็คือสารัตลงมาก็อย่างที่บอกว่าทำให้เกมกลางไทยเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึงนะครับก็ตรงจุดนี้โอเคส่วนในการเปลี่ยนอีก2คนชุดถัดมาเนี่ยปฐมพลกับเจริญศักดิ์ลงมาก็ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับมาช่วยในเรื่องของพละกำลังก็คือทางเจริญศักดิ์เนี่ยอาจจะดูเด่นหน่อยนะครับเพราะว่าลงมาแล้วเนี่ยทางคีร์กีซสถานเนี่ยดูจะบุกทางฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะนะครับเจริญศักดิ์เนี่ยก็ลงมาช่วยเกมรับได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ลงมาเสียใบเหลืองเป็น1ใบนะครับแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับช่วยเกมรับไปส่วนทางปฐมพลเนี่ยก็ลงมาอาจจะดูไม่เด่นเท่าทางเจริญศักดิ์ที่ช่วยเกมรับนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพยายามช่วยไล่ในแดนบนได้ดีนะครับปฐมพลก็อาจจะไม่เห็นอะไรได้มากส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเปลี่ยนเกมในแง่ของการพละกำลังนะครับอย่างที่บอกไปก็จะเป็นประมาณตรงนี้ส่วนในช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับลงมาแทนสุประชัยก็พลาดโอกาสได้ประตูไป1ลูกก็น่าเสียดายไปตรงนั้นนะครับที่เล่าไปในจังหวะเกมแล้วก็มีวรชิตลงมาก็ให้คะแนนอะไรไม่ได้นะครับแต่ก็เห็นจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยพยายามจะช่วยไล่บอลกันได้ดีนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเห็นได้จากยุคมาซาทาดะอิชิอิเลยนะครับจากเกมวันนี้เนี่ยที่ทุกคนเนี่ยพยายามจะช่วยกันไล่เลยนะครับเป็นจุดที่ค่อนข้างเป็นแง่บวกของไทยในวันนี้เลยนะครับก็หวังว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเอาเรื่องของ ตรงนี้ที่อิชิอิปลูกฝังไว้นะใส่ในเกมต่อไปนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าชื่นชมเลยที่ไทยช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ได้ดีนะครับเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนโค้ชใหม่ๆด้วยนะครับอะไรก็อาจจะดูดีไปหมดก็ได้นะครับตรงจุดนี้ก็ว่ากันไปในเกมถัดๆไปนะครับส่วนในแง่สถานการณ์ตารางคะแนนเวลานี้กันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่า ตอนนี้เนี่ยไทยก็ประเดิมได้สวยนะครับก็ไปลุ้นคู่ซาอุกับโอมานที่จะเตะต่อในช่วงเวลาต่อไปนะครับว่าจะจบกันอย่างไรถ้าจบด้วยเสมอเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับไทยเนี่ยหวังกับเกมหน้าก็คือเกมกับโอมานเนี่ยควรมีอย่างน้อย1แต้มนะครับก็แทบจะการันตีการเข้ารอบแล้วนะครับเพราะว่า เอเชียนคัพเนี่ยก็จะอันดับ3ที่ดีที่สุดในการเข้ารอบด้วยนะครับก็ตรงเนี้ยไทยถ้ามีอีกแต้มหนึ่งการันตีเนี่ยก็โอกาสเข้ารอบค่อนข้างที่จะสดใสแล้วนะครับก็มาลุ้นกันต่อไปในเกมหน้านะครับก็หวังว่าเราจะเข้ารอบได้นะครับเราก็ให้กำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปด้วยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ